นะครับพอมานะ พอมานะครับผม
มามา
พอเข้านะ
โอเครับทราบ
ให้มาให้มา
เอาเว้ยไอ้เขาจอด ครับแตกครับ
โดดครับโดด
เจอ
สองตัว
แตกครับ ด้วย
พลาดแล้ว
ชาร์จชาร์จ
อีกตัวหนึ่งครับ
อยู่นะครับอยู่หลังคา
รถมาเก็บก็ยากอะทีนี้บอกเลย
บนหลังคาแตกครับ
เอ
แต่ยังคานอยู่นะ
ครับ มีรถในบ้านอยู่นะบ้าน
วิ่งไปโน่นแล้วพี่วิ่งไปบ้านอีกฝั่งละ
มีแค่ตัวเดียว ในบ้าน แดง
มีคนสโนเข้ามาเก็บครับมีคนสโนเข้ามา
มาแล้วมาแล้วสโนมาโซ่ เฮียพี่
โอเคพี่
โอ้ยควันอะไรวะ
เรียบร้อยแตก ใช่ใช่พี่สองสามตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาเห็นพี่แล้วนะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ล้ม ล้มอีกหนึ่ง
เจ็บแล้วตัวหลังเจ็บแล้วพี่
ใส่แม็กอยู่ใส่แม็กอยู่อยู่นะยังเหลือคนอยู่ ระเบิดมาจากไหนวะ
ชุบโซ่ช่วยก็ได้นะ
คนละตี้กันนี่ผมโดนระเบิดจากอีกตี้หนึ่งนะ ขวามือพี่ก๊อฟขวามือหันขวาสไนด์สองหัว
สไนด์สอง มันยังไม่เห็นมันยัง ไม่เห็นมันยังไม่เห็น
Your teammate has been killed.
มันยิงผม อยู่พี่มันยิงผมอยู่
Get the dog tags and help them return to the battle.
เออ เว้ยไม่เห็นเฉยเลยเว้ย
ถอย
Get the dog tags. Airdrop is coming. Scan successfully.
สองตัว
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
เห็นผมแล้วนะ รออยู่เดินขวา ระวังหลังนะมันมีตัวอยู่ข้างหลังพี่ก๊อฟนะ
Airdrop has been delivered.
รู้สึกสไนอยู่
เข้าแล้วก๊อฟเข้าแล้ว
กำลังไปซ้อนพี่ก๊อฟ
ซ้ายโซ่โซ่
Skill chip ready for upgrade.
รอยิงอยู่ทางซ้ายมือที่หัว15พี่
หมดตี
ตายตายตายตีนี้หมดตีหมดเหลือตีน้องยา
ตีเอ็ม ไมมินเลย
The revived flight will arrive in
ตีน้องยะเหรอไม่ใช่มั้งน้องยะอีกตีหนึ่ง
ที่น้องยาตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมยิงเขาล้มอยู่ อ๋อไม่รู้เดี๋ยวพี่ผมยิงล้มอยู่ตรงนั้นน่ะ
คนละตี้คนละตี้ตีน้องยะอีกตีหนึ่ง
ล้มแล้วเขาชุบกันเสร็จแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อเขาชุบกันไม่ได้
ตีนี้ไม่ใช่ ก๊อปกี่ตัวเห็นกี่ตัวเมื่อกี้
เห็นสามตัวครับ
ผมยิงได้ตัวนึงแล้วพี่
เอาขึ้นเลยก๊อป
ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลย ยิงตัวเองล้ม
ขึ้นบันไดเลย
ครับ
Chip terminal
มา
ครับครับ
is almost ready.
ครับเนี่ยใช้ระเบิดควันเขามีเพื่อนเขา ไปไหนสองคนพี่
Release the
มาแล้ว
ล้มอีกล้มอีกหนึ่ง
ครับ
ล้ม
ป้อมล้มป้อมแตกละ คน
Airdrop is coming.
ตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าผมพี่
อยู่ข้างล่างบันไดพี่
ตรงนี้ ไม่ได้อัปเกรดนี่หว่า
Airdrop has been delivered.
ข้างหน้าพี่โฟขวามือพี่ตัวหนึ่ง คล่องอยู่นะพี่เขาวิ่งไต่กำแพง
อยู่ตรงที่เหรอ
ข้างหลังข้างหลัง
ตัวหลงแล้วสองตัว
อือหือหมดเข้าอีก
Release the smoke suspension.
หมด
ข้างล่างอีกตัวพี่ต๊อก
ยังพี่เขาอ้อมข้างหลัง
มันมีมันยังไม่หมดอีก
ไม่ใช่
หมด
เหลืออีก
สอง
หมดไหม
ตัวนึงพี่
สอง
คนเดียวไอ้เนี่ย
หมดหมดหมด
หมดหมด
สวย
เออวันนี้หมดจริงเนี่ย <laughs> สไลด์
โดดลงมาแล้วนะโดดลง
ออกมาถือแจ็คเลย
ลงแล้ว
มาแล้วนะ
ไม่ได้นะ
พี่ลงละ
โดดมาเก็บเพื่อนว้าขึ้นไป
ลงละ
อ้าว
Release the smoke suspension.
ตัวนะ
The revived flight will arrive.
โอเค พอจะแตกแล้วไอ้
มี RPG มีล็อกฮอนะ
นั่น แตกแล้วติด เรียบร้อยคนหนึ่ง
ดาว
สวย
ตรงนี้สองตัว
ตัวสกีตัวสกี
แตก
แตก
แตก หมดหมดหมด
To victory.